พร้อมแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา จริงๆแล้วมาตราตัวสะกดเนี่ย มีทั้งตรงและไม่ตรงมาตรา แต่วันนี้เราจะเรียนเฉพาะอันที่ตรงมาตราก่อน นักเรียนเห็นหน้าจอที่คุณครูแชร์ไหมลูก
เห็นค่ะ
เห็นนะ
ครับครับ
โอเค นี่คือเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา มาตราตัวสะกดมีอยู่8แม่ และอีก1แม่จะไม่มีตัวสะกด นักเรียนคิดว่าแม่อะไรที่ไม่มีตัวสะกด แม่อะไรคะ เปิดไมค์ตอบคุณครูได้เลย แม่อะไรที่ไม่มีตัวสะกด แม่อะไรลูก นักเรียนคิดว่าแม่อะไรที่ไม่มีตัวสะกด แม่อะไรคะ เงียบหมดเลย เรื่องมาตราตัวสะกดนักเรียนเรียนมาหรือยังตั้งแต่ป.1 เรียนหรือยังลูก ตอนป.1 เรียนหรือยังคะ เด็กๆเปิดไมค์ตอบคุณครู ถ้านักเรียนเงียบคุณครูก็ไม่รู้นะว่านักเรียนเข้าใจหรือเปล่า เรามาดูนะ มาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา ตัวแรกเลยคือแม่กอกา ตัวนี้แหละที่คุณครูบอกว่ามันไม่มีตัวสะกด ตัวที่ไม่มีตัวสะกดมีแค่พยัญชนะและสระ เราจะเรียกว่าแม่กอกา เดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวอย่างนะ เช่นคำว่าอะไรบ้าง ต่อไปแม่ที่สอง แม่ที่สองคือแม่กง อันนี้คือตัวที่ตรงตามมาตราเท่านั้นนะคะ แม่กง เดี๋ยวเราจะมาเรียนทีหลังว่าแม่กงสะกดด้วยตัวอะไรบ้าง ต่อไปแม่กลม ต่อไปแม่เกย ต่อไปแม่สุดท้ายคือแม่เกิล คุณครูถามนักเรียนอีกหนึ่งรอบว่า5แม่เนี่ย มันเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราไหมคะ ตอบคุณครูหน่อยตรงหรือไม่ตรง คำคูณตอบคุณครูสิว่าเนี่ย แม่กง แม่กลม แม่เกย แม่เกิลเนี่ย เป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราไหมคะ เป็นไหมไหนคนเก่งใครจะตอบตอบเลย ผิดถูกไม่เป็นไรตรงตามมาตราไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ่า
ไม่ค่ะ
ทีนี้
ตรงค่ะ
แม่ครับ
บางคนบอกว่าตรง บางคนบอกว่าไม่ตรง นักเรียนฟังดีๆ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนมารู้จักมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราเท่านั้น นั่นแสดงว่าแม่กอกา แม่กง แม่กลม แม่เกย แม่เกลเนี่ย เขาเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะ ต่อไปเรามาจะดูทีละแม่ แม่กอกา เริ่มต้นที่แม่กอกานะคะ แม่กอกาเขาจะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะลูก เขาจะมีแค่พยัญชนะต้นและสระเท่านั้น เขาถึงไม่ถือว่าแม่กอกาเนี่ยเป็นมาตราตัวสะกด เพราะไม่มีพยัญชนะต่อท้าย หรือไม่มีตัวสะกดนั่นเอง ตัวอย่างเช่นคำว่าเสื้อ นักเรียนสะกดคำว่าเสื้อพร้อมกันสิ เปิดไมค์ค่ะ สะกดพร้อมกัน
สอเอือเสือเสือไม่โทเสื้อ
เสือเสือไม่โทเสื้อ
มันมีออ่างตามหลัง แต่ทำไมถึงไม่ใช่ตัวสะกด เพราะอะไร เพราะออ่างตัวนี้มันเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ ออ่างตัวเนี้ยมันไม่ใช่กด เพราะมันเป็นสระเอือ ใช่หรือไม่ เนี่ย อันนี้คือคำแรกแล้วนะ ที่อยู่ในแม่กอกาก็คือไม่มีตัวสะกด
ใช่ค่ะ
ต่อไปคำที่สองคำว่าโต๊ะ สะกดสิโต๊ะ
ตอ
ตอ
โอโต
โอโต
โตไม่ตีโตะ
โต ตีโต
คำนี้มีตัวสะกดไหมลูก มีไหมคะ
ครับ
มีไหม
มีค่ะ
ครับ
ดูดีๆ คำว่าโต๊ะเนี่ยมีตัวสะกดไหมคะ
ไม่มีครับ
มีไหมลูก
ไม่ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะ มีแค่สระนะ มีแค่สระโอเท่านั้นกับพยัญชนะ
ค่ะ
ต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
เงาะเงาะค่ะ
เงาะ
เงาะคำนี้มีตัวสะกดไหมคะ
เงาะครับ ไม่มีครับ
ไม่
ถูกต้องไม่มีนะคะ ต่อไปคำนี้อ่านว่า
เรือ
เรือค่ะ
เรือ คำว่าเรือมีตัวสะกดไหมลูกเนี่ย
เรือครับ
มีตัวสะกดไหมคะ
ไม่
มีครับ
ค่ะ
ไม่มีนะ
มีค่ะ
มีครับ
ไม่มีนะคะเพราะออ่างตัวเนี้ยเป็นสระเอือ คำต่อไปคำนี้อ่านว่า คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
เต่า เต่า
เต่าคำนี้มีตัวสะกดไหมคะ
ค่ะ ไม่
ไม่มีใคร
ไม่มีค่ะ
เต่าคำนี้ไม่มีตัวสะกดเนี่ย 5คำนี้เรียกว่าแม่กอกา ก็คือเขาไม่มีตัวสะกดนั่นเอง เขาจะมีแค่พยัญชนะต้นกับสระนะคะ เรียกว่าแม่กอกา ต่อไปเรามาดูแม่ที่สอง ก็คือแม่กง มาดูซิว่าแม่กงจะสะกดด้วยตัวอะไร แม่กงเขาจะ สะกดด้วยตัวอะไรคะลูก ตัวอะไรเนี่ย
งอ งู
ถูกต้อง แม่กงจะมีตัวสะกดแค่หนึ่งตัวเท่านั้น นั่นก็คือแม่กง นั่นก็คืององู เรียกว่าแม่กงนะคะ ต่อไปดูตัวอย่างคำ คำนี้อ่านว่า กลองอ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ กลองอ
กอง
กอ
กลอง งองูเป็นตัวสะกด
กอง
เห็นไหมลูก งองูเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กงนะคะ คำที่สอง คำนี้อ่านว่า อะไรคะ
มันไม่มา
ภาพมาหรือยัง
แล้วมันสะดุดค่ะ
แสดงว่าสัญญาณเน็ตมันขาดเนาะ เจอหรือยังลูก คำที่สองขึ้นมาหรือยัง
เจอแล้วครับ
เจอแล้ว ค่ะ
คำนี้อ่านว่าอะไรลูก
หา
ค่ะ
ค่ะ
คำว่าช้าง ช้างมีอะไรเป็นตัวสะกดลูก
งองู
งงู
ค่ะ
ถูกต้อง ต่อไปคำที่สามอ่านว่าอะไรคะ
เตียงค่ะ
เตียง
ค่ะ
เตียงมีอะไรเป็นตัวสะกด
ยังครับ
ค่ะ
งอ
งองู
งองู ต่อไปคำนี้อ่านว่า คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
ค่ะ ครับ
คำว่ากุ้งอะไรเป็นตัวสะกดเนี่ย ตัวแดงๆเนี่ยตัวอะไรคะ
งองู
งองู ค่ะ
งองู ต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไร
ลองกองค่ะ
กองกองครับ
ลองกองมีงองูเป็นตัวสะกดนี่คือแม่กงนะคะ แม่กงก็คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดเท่านั้น มาดูแม่ต่อไป อะไรคะเนี่ย แม่กลม นักเรียนมาดูซิว่าแม่กลมจะสะกดด้วยตัวอะไรคะ แม่กลมสะกดด้วยตัวอะไรลูก แม่กลมจะสะกดด้วยตัวมอม้าเท่านั้นนะคะ เช่นคำว่าอะไรบ้าง คำว่าอะไรคะ
ส้มค่ะ
คำว่าส้มมีมอม้าเป็นตัวสะกดเนาะ คำที่สองคำว่า
ร่มค่ะ
คำว่าร่มคำที่สาม คำที่สาม
ไอศครีมค่ะ
อ่านว่าไอศกรีมแต่นักเรียนจะคุ้นชินกับคำว่าไอศครีมเนาะ ต่อไปคำที่สี่คำว่า กระดุม คำสุดท้ายคำว่าอะไรคะ
ส้ม โอ ส้มโอค่ะ
คำสุดท้ายคือคำว่าส้มโอคำเหล่านี้จะสะกดด้วยตัวมอม้าจัดอยู่ในแม่กลมนะคะ มาดูแม่ต่อไป แม่ต่อไปคือแม่อะไรเอ่ย
แม่เกยค่ะ
กัญญาณัฐเก่งมากเลยแม่เกยแม่เกยมีตัวสะกดคือตัวอะไรลูก
ยอยักษ์
ยอยักษ์
โอ้โหเก่งมากมีตัวสะกดคือยอยักษ์ตัวเดียวเท่านั้นนะคะเช่นคำว่า อะไรเอ่ย
กล้วย
คำว่ากล้วยต่อไปคำที่สอง คำว่าอะไรลูก
หอย
หอยค่ะ
หอยคำที่สาม
เท่านี้กูเหลือเชื่อเลย
คำที่สามคำว่าอะไรลูก
ควาย
คำว่าควายคำที่สี่คำว่า
กระต่าย
กระต่ายคำสุดท้ายคำว่าอะไรลูก
ชี
เนย
ค่ะ
คำเหล่านี้จะสะกดด้วยตัวยอยักษ์นะคะเขาเรียกว่าคำที่อยู่ในมาตราแม่เกย มาดูแม่ต่อไป แม่นี้เรียกว่าแม่อะไรเอ่ย
แม่เกยค่ะ
แม่เกิลนักเรียนคิดว่าแม่เกิลสะกดด้วยตัวอะไรลูก แม่เกิลสะกดด้วยตัวอะไรลูก ถูกต้องแม่เกิลคือคำที่สะกดด้วยวอแหวนตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เช่นคำว่าอะไรบ้าง คำแรกคำว่าอะไรลูก
มะพร้าวค่ะ
มะพร้าว ต่อไปคำที่สอง
มะนาวค่ะ
ได้ยินเสียงใครว่าส้มเนาะแสดงว่าคนนั้นดูแต่รูปภาพอ่านคำไม่ออกใช่หรือไม่คำนี้คือคำว่ามะนาว
ค่ะ
คำที่สาม
ไข่ดาวค่ะ
ไข่ดาวคำที่สี่
แมวค่ะครับ
คำสุดท้าย
ตัวอะไร
แก้วค่ะ
แก้วคำเหล่านี้สะกดด้วยตัวอะไรนะ
วอแหวนค่ะ
สะกดด้วยตัววอแหวนเรียกว่าแม่อะไรคะ
แม่กอค่ะ
เก่งมากทีนี้จะเป็นการทบทวนและ วันนี้นะคะเป็นการทบทวนแล้ววันนี้เราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราแม่แรกคือแม่กอกาแม่ที่สองแม่กงแม่กลมแม่เกยและแม่เกลทีนี้นักเรียนฟังคุณครูให้ดี คุณครูจะให้นักเรียนยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างคำที่มีแม่กอกาก่อนคำแรก ใครจะตอบเปิดไมค์ตอบเลยคำไหนที่อยู่ในแม่กอกาบ้าง ใครตอบได้บวก1คะแนน คำไหนบ้างที่อยู่ในแม่กอกา
คำไหนที่อยู่ในแม่กอ
อะไรนะ
นา
นาถูกต้องบารมีได้1คะแนนแล้วต่อไปใครจะตอบอีก
ไก่ค่ะ
ถูกต้องคำว่าไก่ กัญญาณัทได้1คะแนนใครอีก
กาครับ
ตา
ฮะ
กุ้งครับ
อะไรนะ
กุ้งครับ
อะไรนะคำคูณตอบใหม่สิ
กุ้งครับ
กุ้งเหรอ กุ้งไม่ใช่กุ้งไม่ใช่แม่กอกาแม่กอกาจะต้องเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะ อย่างเช่นเพื่อนตอบมา
กะปิค่ะ
กะปิก็ใช่ คำอะไรได้อีกพักขพงศ์คำว่าอะไรเนาะที่สะกดด้วยแม่กอกา
อะไรนะหมี
คำว่าอะไรเนาะ
ตอบครูสิ
หมีครับ
หมีก็ถูกนะคะหอมออีหมีไม่เอกหมีหมีหมีก็ใช่
ยา
หมีเฉย
คำว่ายาก็ใช่ คำว่าอะไรอีก
หมาค่ะ
คำว่าหมา คำว่าหมาก็ได้คำว่าอะไรอีก ขออีกหนึ่งคนใครจะตอบอีก
ห้ามมีกอไก่
ป ค่ะ
อะไรนะ
ห้ามมีแม่กอไก่
ปลาค่ะ
คำว่าอะไรนะลูก บางคนไม่ยอมตอบเลย คุณครูก็เลยไม่รู้ว่าหนูเข้าใจหรือไม่เข้าใจเนาะ
กระเป๋าค่ะ
เป๋า
กระเป๋าก็ถูก แสดงว่าคำที่อยู่ในแม่กอกาเนี่ย
ปลาค่ะ
ต้องเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะต่อไปแม่ที่สอง แม่ที่สองคือแม่กง แม่กงมีตัวอะไรเป็นตัวสะกด แม่กง
งองูค่ะ
เก่งมาก
งองูค่ะ
แม่กงคือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดนั่นเอง เช่นคำว่า
กุ้งค่ะ
กุ้งถูกต้อง
แกงปอ
อะไร
แกงครับ
อะไรนะ
แกงครับ
แกงถูกต้อง
ป้า เขาตอบตึงไปแล้วอ่ะแล้วก็อะไรอ่ะ
อะไรอีกแล้ว คำไหนที่มีงองูเป็นตัวสะกดบ้าง
งา
เนี่ยมันเป็นงง
ลงค่ะกางเกงค่ะ
กางเกงถูกต้อง
อยู่ที่นี่
ลงค่ะ
คำว่าลงถูกต้อง คำว่าอะไรอีก
งา ช้างค่ะ
คำว่าอะไรนะลูก
ลิงค่ะ
ปิง ต่อไป แม่ต่อไปเนาะ
ยุง
แม่กลม
ค่ะ
แม่กลมต่อไปนะ แม่กลม แม่กลมมีอะไรเป็นตัวสะกดลูก
มาค่ะ
แม่กลมก็คือมอม้าเป็นตัวสะกดเช่นคำว่าอะไร
ม้าค่ะ
ไม่ถูก ม้าไม่มีตัวสะกดนะลูก คำว่าม้าจะอยู่ในแม่กอกา
ขนมค่ะ
อะไรนะ
อมค่ะ
ขนมค่ะ
ขนม ถูกต้อง
อม
คำว่าอม คำว่าอะไรอีก คำคูณ คำคูณจะเรียนหรือจะเล่นครับ คำไหนที่สะกดด้วยมอม้าอีก
นมครับ
คำว่าลม คำว่าจม
แจมไปไหนกัน
คำว่า
เต็มค่ะ
คำว่าเต็ม มาดูแม่ต่อไป แม่ต่อไปคือแม่เกย แม่เกยสะกดด้วยตัวอะไรลูก
ยอยักษ์ค่ะ
คือคำที่สะกดด้วยยอยักษ์เนาะ เช่นคำว่าอะไรคะ
เคยครับ
คำว่าเคย
นว
เนย
คำว่ามวย
ยายค่ะ
คำว่าสวย ใช่ไหมคะ มาดูแม่สุดท้าย
เนยครับ
แม่สุดท้ายคือแม่อะไร
แม่เกิลครับ
กู
อ่า
เกยค่ะ
แม่เกิลเขาสะกดด้วยตัวอะไรลูก
วอแหวนค่ะ
วแหวนค่ะ
วอแหวน เช่นคำว่าอะไรคะ
มะพร้าวค่ะ
มะพร้าว
แมวค่ะ
แมว อะไรอีกคะ
เอาค่ะ
คำว่าอะไรนะลูก
ขาวค่ะ
คำว่ากาว คำว่าหนาว คำว่าอะไรอีก
เสาค่ะ
แมวค่ะ
คำว่าสาว แสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วเนาะ ทีนี้เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว วันนี้คุณครูจะฝากการบ้านทั้งหมด 5 ข้อ การบ้านอันเนี้ยนักเรียนไม่ต้องจด เดี๋ยวคุณครูจะส่ง แผ่นเนี้ยไปให้ในไลน์กลุ่มนะคะ วิธีการทำให้นักเรียนเขียนวันที่ เขียนการบ้าน แล้วก็เขียนคำสั่ง ให้นักเรียน เดี๋ยวคำว่านักเรียนหายเนาะ ให้นักเรียนเขียนคำตามโจทย์กำหนดข้อละ 3 คำ ข้อ 1 คำที่มีตัวสะกดแม่กง เช่นคำว่าอะไรบ้าง นักเรียนก็ทำตามแบบนี้นะ เดี๋ยวคุณครูเปิดตัวอย่าง นี่คือตัวอย่างนะคะ ข้อ 1 คำที่มีแม่กง เช่นคำว่าบาง คำว่าโกง คำว่าแป้ง แบบนี้นะคะ นี่คือเสร็จข้อ 1 แล้วขีดเส้นปิดให้เรียบร้อย แล้วนักเรียนก็ขึ้นข้อ 2 แบบนี้นะคะ ทั้งหมดมี 5 ข้อ มี 5 ข้อนะ และเดี๋ยวคุณครูจะส่ง แผ่นเนี้ยไปให้ในไลน์กลุ่มนะคะ การเรียนวันนี้นักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนมีไหม มีไหมคะ นักเรียนสงสัยตรงไหนไหมลูก
ค่ะ
ถ้าไม่มีแล้วเนาะ เดี๋ยว
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวตอนนี้สัญญาณเน็ตบางคนก็หลุดไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราพอแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า นักเรียนอย่าลืมใช้เวลาว่างนะคะ ทบทวนบทเรียนนะลูก เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
ค่ะ
เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจ
สำหรับวันนี้พอแค่นี้ สวัสดีค่ะ